ก็จะเป็นฟิล์มที่ย่อยสลายได้ภายใน 4 เดือน ก็จะช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมเพราะว่าฟิล์มปกติเราฉีกทิ้งแล้วมันก็จะเป็นขยะพลาสติกไปอีกหลายร้อยปี
เมื่อวันที่ 6 สิงหาคม 2565 ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ ภายในงานโครงการหลวง 53 ดร.ณรงค์ สิริเลิศวรกุล ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือ สวทช.แถลงข่าวเปิดตัวนวัตกรรม ฟิล์มปิดหน้าถาดจากเม็ดพลาสติกชีวภาพที่ย่อยสลายได้ทางชีวภาพ โดยมีพลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์ ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวง ร่วมแถลงข่าวสำหรับนวัตกรรมฟิล์มปิดหน้าถาดจากเม็ดพลาสติกชีวภาพที่ย่อยสลายได้ทางชีวภาพ พัฒนาโดยทีมวิจัยเทคโนโลยีพลาสติก ศูนย์เทคโนโลยีโลหะและวัสดุแห่งชาติ หรือ MTEC สวทช. ปัจจุบันมูลนิธิโครงการหลวงได้นำนวัตกรรมฟิล์มดังกล่าวไปใช้บรรจุผักสลัดพร้อมทาน วางจำหน่ายภายในงานโครงการหลวง 53 และพร้อมวางจำหน่ายในร้านค้าของมูลนิธิโครงการหลวงทั้ง 18 สาขาทั่วประเทศ
เป็นลักษณะของสิทธิบัตรที่สวทช.ดำเนินการอยู่นะครับแล้วก็ถ่ายทอดร่วมกับบริษัททานตะวันนะครับที่จะเป็นผู้ผลิตแล้วก็ต้องขอบคุณทางโครงการหลวงที่ได้นำสิ่งเหล่านี้ไปใช้ในการบรรจุผลิตภัณฑ์ของโครงการหลวงด้วยนะครับแล้วการดำเนินการก็ได้ทุนสนับสนุนจากบพข.ด้วยซึ่งเป็นกองทุนสนับสนุนการวิจัยนะครับที่ช่วยทำให้การทำงานเหล่านี้มันประสบความสำเร็จและนำไปสู่การใช้ประโยชน์ในภาคประชาชนได้
นวัตกรรมฟิล์มปิดหน้าถาดจากเม็ดพลาสติกชีวภาพที่ย่อยสลายได้ทางชีวภาพ มีจุดเด่นคือ บาง ใส มีคุณสมบัติป้องกันการเกิดฝ้า ทำให้ผู้บริโภคมองเห็นลักษณะสินค้าอาหารภายในได้ชัดเจน นอกจากนี้ยังสามารถปิดผนึกได้สนิทกับถาดที่ผลิตจากเม็ดพลาสติกชีวภาพ ทำให้อาหารที่อยู่ภายในมีความปลอดภัยจากการปนเปื้อน ช่วยยืดอายุอาหารสด โดยเฉพาะผักสลัดให้คงสภาพสดใหม่ในชั้นวางจำหน่าย จากเดิม 3 วันเป็น 5 วันอีกทั้งยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งตัวฟิล์มที่ผลิตจากเม็ดพลาสติกชีวภาพสามารถย่อยสลายได้ทั้งระบบ
ถ้าตัวฟิล์มตัวนี้ไปไว้กับขยะที่เป็นขยะอินทรีย์ด้วยกันเนี่ยก็จะย่อยสลายภายใน 4 เดือน ก็จะช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมเพราะว่าฟิล์มปกติเราฉีกทิ้งแล้วก็ทิ้งขยะแล้วมันก็จะเป็นขยะพลาสติกไปข้างหน้าอีกหลายร้อยปีนะครับ
นับเป็นตัวอย่างความสำเร็จของการผลักดันการนำงานวิจัยไปใช้ประโยชน์ได้จริง และตอบโจทย์ BCG โมเดลในหลายมิติ โดยเฉพาะการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ ควบคู่ไปกับการรักษาสิ่งแวดล้อมอย่างสมดุล
ก็ตอบโจทย์เรื่อง BCG ของนโยบายของรัฐบาลด้วยในส่วนของ Green ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับ Circular เพราะจริงๆแล้วผลิตภัณฑ์เหล่านี้ถ้าอายุยาวขึ้นเนี่ยก็หมายความว่าเราเก็บตู้เย็นบางครั้งเราไม่ได้รับประทานแล้วเราทิ้ง มันก็เป็นขยะอาหารอีกอันนี้ก็จะเป็นการพัฒนาที่ช่วยในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมอะไรต่างๆด้วย